ศูนย์เวชศาสตร์ ฟื้นฟูสุขภาพและชะลอวัย ไก่สดสดต้อง เอส พี เอ็ม สั่งออเดอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม หนึ่ง เจ็ด เก้า ห้า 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 สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD แปดแปด หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ ฮัลโหลฮัลโหล one two three นะ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวัน หรรษามหาสนุกประจำในวันอังคารที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ อ่า ขึ้นไอ้แม่แรม แรมหกค่ำเดือนสองปีเถาะ วันนี้สามารถทำการมงคลได้นะครับ ไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆก็สามารถทำการมงคลได้ในวันนี้ ให้ใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยนะครับ ท่านใดสนใจให้ดูฤกษ์ดูยามจริงๆก็ติดต่อมาอาจารย์ได้จะได้ตรงกับในดวงชะตา มาพูดถึงในเรื่องของความฝัน สำหรับผู้ที่ฝันในแรมหกค่ำนะ ถือว่าเป็นความฝันที่เชื่อไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมากมายนะ เพราะว่าอีกไม่กี่วันนี้คุณจะเป็นมหาเศรษฐีใหม่ในช่วงข้ามคืน นะครับ เพราะฉะนั้นบอกไปก่อนนะ คลิปดวงรายวัน นะครับ ของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ จะจัดพิเศษตัวเลขพิเศษ ที่สุดของที่สุดให้แต่ละลัคนาราศี ซึ่งไม่ซ้ำกัน อ่ อาจารย์จะดูให้อีกทีนึง ว่าแต่ละราศีใครจะรวยเพราะฉะนั้นเป็นความลับ นะราศีใครราศีมันเลยครับทีนี้แหละใครรวยก็ว่าไปโชคดีประสบความสำเร็จ นะครับแต่ที่รู้ๆเนี่ยมีคนเกิดวันพฤหัส ราศีมีนราศีธนู นะครับเป็นโอกาสราศีสิงห์ นะ อ่าราศีเมถุนอ่า ทำรวยไม่รู้เรื่องเลยนะตุลด้วยตุลด้วย แหมทำเป็นเล่นไป นะคุณรอติดตามรับชมรับฟังได้เลย นะครับ อันนี้ต่อมาจะมาพูดถึงในเรื่องของการนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันอังคาร นะครับ นุ่งผ้าชุดใหม่วันอังคารไม่ดีนะมีทุกข์มาก นะครับ สระหัวใหม่วันอังคารชนะศัตรูนะใครที่มีศัตรูเยอะๆเนี่ยให้คุณสระผมในวันนี้ นะจะดีในดวงชะตา ตัดผมใหม่ในวันอังคารนะครับศัตรูจะทำร้ายใส่โทษ ตัดเล็บวันอังคารทรัพย์หายทาน้ำมันในวันอังคารเนี่ยพลัดพรากที่อยู่ในดวงชะตา นะครับหลายคนเนี่ยบ่นเรื่องเมื่อกี้ก็ นะนักธุรกิจใหญ่โตร้อยล้านพันล้าน นะก็มาปรึกษา คือตามดวงชะตาเนี่ยนะเศรษฐกิจของไทยเนี่ย นะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะครับซื้อง่ายขายคล่องดีแต่ตอนนี้เป็นอย่างไร หลายคนบอกเงียบครับ เงียบกริบเอ๊ะ แล้วตกลงเศรษฐกิจไทยเนี่ยมันวิกฤตหรือไม่วิกฤตวะ ฮะ คือคุณจะเล่นการเมืองมากจนเกินไปเนี่ยทุกวันนี้มันเล่นการเมืองมากเกิน อะไรที่ทำให้ประชาชนการกระตุ้นเศรษฐกิจนู่นนี่นั่นไม่ว่าจะเป็นสวัสดิการหรือ วอลเล็ตต่างๆเนี่ยให้ประชาชนไปเถอะ นะถือว่าจะดีในดวงชะตากระตุ้นเศรษฐกิจได้ นะครับไม่ใช่ว่าโอ๊ยทำไม่ได้นู่นนี่นั่นอย่าทำอย่าทำ นะโอ๊ยไม่เพื่อไทยทำอย่าทำเก็บไว้เดี๋ยวกูทำเองอะไรเงี้ยนะเออมันเห็นได้ชัด คืออย่ามาเล่นการเมืองแบบนี้เลยนะ เศรษฐกิจยังไงดีแน่นอนนะครับขอให้อดทนนะประคับประคองหลังจากเมษายนไปเนี่ยยังไงก็ดีครับ เงินจากต่างชาติเนี่ยจะไหลเข้าประเทศ มหาศาลทั้งท่องเที่ยวขนส่งการค้าการขายเนี่ยจะดีขึ้น นะแต่คุณต้องเลิกที่จะสกัดขาสักทีนะ ไม่ไหวนะเออแล้วก็อุปสรรคปัญหาที่จะทำให้การเมืองเนี่ย มัน ละส่ำละสาย <laughs> หนึ่งเรื่องหมูเถื่อน สอง เรื่องยุบพรรค สาม เรื่องโค่นให้ล้ม เออแต่ทำไม่สำเร็จ โค่นให้ล้มคือใต้ดินใต้ดินจะโค่นให้ล้มไม่ประสบความสำเร็จ นะ เพราะว่าหลังจากวันเกิดดวงชะตาเมืองไปเนี่ย นะครับ ศัตรูจะกลับกลายมาเป็นมิตร หมายถึงเนี่ยนะไอ้พวกที่เป็นปตปฏิปักษ์อะไรเนี่ยแหละกับบ้านเมือง จะหันกลับมาเป็นมิตรกับบ้านเมืองครับ ทีนี้แหละ <laughs> มันจะมีเกณฑ์การหักหลังกันเกิดขึ้น นะเออเพราะฉะนั้นก็ แล้วแต่นะเออหาทางหนีทีไล่นะ คืออาจารย์ก็บอกเสมอนะว่า ดาวอาทิตย์กุมลัคนาดวงเมืองเนี่ยคุณจะต้องรักสถาบันให้มากๆสถาบันพระพระมหากษัตริย์เนี่ยถือว่าดีที่สุด นะครับเออไม่มีใครทำอะไรได้หรอกนะนอกจาก ให้จักรวาลระเบิดไปก่อน แล้วค่อยมาเริ่มต้นใหม่ <laughs> โอ้ไม่รู้จะกี่ ล้าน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  <laughs> นะเอออันนี้มาพูดถึงในเรื่องของ อืมการเสี่ยงเซียมซีประจำวันกันอย่างรวดเร็วให้คุณตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จ นะครับ สาธุใครยินเสียงกระดิ่งนี้ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองรวยนะครับ นะ อันนี้ได้ เซียมซี ใบที่เจ็ดสิบสาม โชคชะตาท่านในช่วงนี้อยู่ในภาวะวิตกกังวลนะครับเออภายนอกท่านดูมีความสุขแต่ภายในก็อาจจะไม่ค่อยเช่นนั้น นะครับเพราะฉะนั้นใช้ความนิ่งนะครับความสงบถึงจะดีสิ่งที่คุณคาดหวังคุณจะรับความสำเร็จ นะครับหากสิ่งนั้นไม่ใหญ่โตไม่ใหญ่โตจนเกินไปนะ เออต่อมามาพูดถึงในเรื่องของความรัก คุณมีโอกาสที่จะสมหวังในเรื่องของความรัก นะครับแล้วคุณอย่าไปคาดหวัง อะไรไว้สูงกับคนรักคู่ครองมากจนเกินไป นะครับเช่นคนรักคู่ครองกินเก่ง บอกให้ลดน้ำหนัก <laughs> ยิ่งลดยิ่งเพิ่มนะ ต่อมา พูดถึงในเรื่องของธุรกิจการค้าการขายท่านในช่วงนี้ นะครับราคาคุณดีอยู่แล้ว นะไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรมีผลกำไร นะต่อมามาพูดถึงในเรื่องของ การสมัครงานเนี่ยนะครับท่านมีโอกาสได้งานทำแต่ไม่ควรที่จะสร้างเงื่อนไขมากจนเกินไป <coughs> พูดถึงในเรื่องของคะแนนสอบของคุณก็อยู่ในระดับที่สูงนะครับคะแนนสอบดี พูดถึงดวงชะตาด้านสุขภาพถามถึงอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่เนี้ยนะครับ อาการของคุณก็อาจจะอันตรายนะต้องระวังนิดนึงควรเลิก ควรรีบปรึกษาแพทย์ ผู้เชี่ยวชาญ นะนู่นนี่นั่นเนี่ยนะครับต้องระวังโรคต่อมต่างๆนะบริเวณหน้าอกแล้วก็ทางช่องท้องเนี่ยต้องระมัดระวัง นะครับในดวงชะตา อันนี้มาพูดถึงดวงตามวันเกิดนะพูดถึงในเรื่องของสีสีที่ควรเว้นให้เว้นสีเหลืองไม่ดีนะครับนะสีดีก็จะมีชมพูม่วงส้มดำ สีดีสุดก็คือสีส้ม สีหมากศก นะครับเอ่อแล้วก็ทิศที่ดีก็คือทิศตะวันตกนะ ทิศที่ไม่ดีก็ตะวันออกนะครับเฉพาะในวันนี้ตัวเลขที่คุณสามารถนำไปเสี่ยงโชคลาภได้เนี่ย ก็จะมีห้า แปด เจ็ดนะครับก็ขอให้โชคดีประสบความสำเร็จ ต่อมา <coughs> พูดถึงคนเกิดวันอังคารเนี่ย นะครับคนเกิดวันอังคารเนี่ยถือว่าดวงชะตาคุณเนี่ยจะเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจ มีความขยันขันแข็ง นะครับคุณพร้อมที่จะลุยอย่างเต็มที่ นะถ้าใครพูดดีกับคนวันอังคารเนี่ยเท่าไหร่เท่ากัน นะครับแต่ถ้าใครมามีปัญหากับคนวันอังคารเนี่ยไม่ว่าจะชายหรือหญิงนะพร้อมลุยนะ เออต้องพูดดีๆเข้าไว้ นะต่อมาคนเกิดในวันพุธกลางวันเนี่ย นะครับต้องระวังเกี่ยวข้องกับปัญหาด้านสุขภาพโรคทางช่องปาก เหงือกและฟันร้อนใน นะครับปวดหัวไมเกรนนะต้องระมัดระวังไว้นิดนึงในดวงชะตาของคุณ แล้วก็ต่อมาคนเกิดวันเสาร์ถือว่าเจ้าชะตาจะได้รับการยอมรับนับถือจากเหล่าผู้มีอิทธิพล นะครับเออให้การ นับถือยกย่องคุณเป็นอย่างดีนะต่อมาคนเกิดวันพฤหัสบดีเนี่ย นะครับสติปัญญาความรู้ความสามารถของคุณนั่นแหละคือเงินทอง นะครับเออผลกำไรต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณมีความรู้อะไรเนี่ยนะครับให้คุณนำเสนอบนโลกออนไลน์ไปเลย นะแล้วก็แพลตฟอร์มต่างๆหรือคนหรือคุณที่มีความรู้เกี่ยวข้องกับระบบ อะไรเงี้ยนะในออนไลน์คุณสอนได้ นะครับจะประสบความสำเร็จติวเตอร์พวกนี้ ต่อมา คนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับในเรื่องของอบายมุขต่างๆความคลั่งไคล้ความศรัทธาเนี่ยนะก็จะนำพามาซึ่งความมั่นคง เงินทองนู่นนี่นั่น นะต่อมาคนเกิดในวันศุกร์ถือว่าเจ้าชะตาอาจจะเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของการหารายได้ นะครับก็ต้องขออดทนทำให้ดีที่สุดนะครับต้องขยัน จะประสบความสำเร็จต่อมาคนเกิดในวันอาทิตย์ถือว่าเจ้าชะตาจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากคนทั่วไป นะครับเป็นคนที่รักเกียรติรักศักดิ์ศรีดีในดวงชะตานะครับ ต่อมาคนเกิดวันจันทร์เนี่ยนะเพราะฉะนั้นผู้หญิงเนี่ยหรือผู้ชายก็จะมีลักษณะคล้ายผู้หญิง อาจจะสร้างความเสียหายให้กับคุณ ให้ระวังการเชื่อคนง่ายถูกหลอก นะครับสิ่งที่สำคัญก็ต้องระวัดระมัดระวังในเรื่องของการตกน้ำตกท่าด้วย นะครับต้องระวังไว้นิดนึง นะในดวงชะตาเนี่ยนะครับ โอเคอันนี้เดี๋ยว มาพูดถึงในเรื่องของปรากฏการณ์ผ่าดาวทูเดย์ในวันนี้ นะครับก็อิทธิพลดาวจันทร์เสียตั้งแต่เช้ามืด นะครับไปจนถึงเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงนะพอ สิบเอ็ดโมงไปแล้วดาวพระจันทร์ดี นะครับไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร ซิมเหลียงเลี้ยงเหลาเอี้ยปอหอนะครับในดวงชะตานะ ชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับอิทธิพลดาวพฤหัสบดีกัมมะก็ยังอยู่ลาภะนะครับและในวันนี้การงานเนี่ยสมัครงานได้งานประสบความสำเร็จความรักก็จะมีความสุขนะครับในด้านของการเงินการทองเนี่ยคุณก็จะมีรายจ่ายนะครับเกี่ยวข้องกับค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวภายในบ้าน นะแล้วก็ดวงชะตาต้องระวังในเรื่องของญาติพี่น้องเนี่ยนะครับบางส่วนเนี่ยมักจะพึ่งพาไม่ค่อยได้ในช่วงนี้นะของชาวลัคนาราศีเมถุน นะครับแต่แต่ในเรื่องของโชคลาภยังมีอยู่นะเพราะฉะนั้นสายมูเข้าไว้ชาวราศีเมถุนจะประสบความสำเร็จนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ